และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับฟังมุมมองว่าบทบาทของวิชาชีพบัญชีนั้นเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนอย่างไรนะครับ โดยได้รับเกียรติจาก Mr. Kevin Dancey Chief Executive Officer International Federation of Accountants นะครับ ขอเชิญรับชมทาง VTR ได้เลยครับ
On behalf of
ในนามของสหพันธ์ วิชาชีพอาเซียนขอบคุณที่ให้โอกาสในการให้เรานำมาแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับความสำคัญของการจัดทำรายงานความยั่งยืนของบริษัทต่อวิชาชีพบัญชีนะครับกับผมขออนุญาตใช้เวลาของผมในการนำเสนอผลงานที่ได้รับ ข้อมูลของในนามของ สหพันธ์นะคะและก็รวมถึงแผนการทำงานที่ทำให้เราสามารถจะเรียกว่าเป็นการลงมือทำของเราก็ได้นะคะอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าเราเชื่อว่าช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในฐานะทำงานในฐานะที่เป็นนักบัญชีวิชาชีพนะคะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา IFAC ได้สนับสนุนการจัดตั้งคณะกรรมการมาตรฐานระหว่างประเทศด้านความยั่งยืน หรือ ISSB ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิ IFRS ภายใต้การนำและการดูแลของมูลนิธิ IFRS นั้น เราสามารถจัดตั้งคณะกรรมการมาตรฐานระหว่างประเทศด้านความยั่งยืนได้สำเร็จ โดยมีเป้าหมายในการสร้างกรอบพื้นฐานสากลในการเปิดเผยข้อมูล การดำเนินการระยะยาวของเรา และสิ่งที่กิจการให้คุณค่านั้น เราเชื่อว่าการจัดตั้ง ISSB จะนำมาซึ่งการสร้างระบบสากลในการสร้างความยั่งยืน หรือการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม และมีความสำคัญอย่างมากต่อภาคธุรกิจนักลงทุนรวมถึงสังคมโดยรวม ในปี 2022 นี้ ในฐานะนักบัญชีวิชาชีพ เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญ กับการนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนจากการกำหนดมาตรฐานคุณภาพสูงในการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ให้การมาเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมอง ที่โดยเฉพาะในมุมมองของ CFO และทีมทางการเงินในการบูรณาการการเปิดเผยข้อมูลทางการเงิน และการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ดีขึ้นของผู้บริหารระดับสูง และการกำกับดูแลที่ดีขึ้นโดยคณะกรรมการบริหารบริษัท และทำให้การเกิดการผลักดันให้มีการจัดรายงาน ที่มีความยั่งยืนเพื่อผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคน และทำให้เกิดความเชื่อใจว่าข้อมูลด้านความยั่งยืนที่บริษัทให้ได้รับความถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นั้น การดำเนินการอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานในบางประเทศหรือในบางภูมิภาค แต่ในฐานะนักบัญชี ที่มีความรับผิดชอบต่อผลประโยชน์และภาคของภาคสาธารณะ เราจำเป็นจะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในช่วงต้นปีของนี้ IFAC ได้เปิดเผยข้อมูล เปิดเผยข้อความเรียกร้องให้ผู้ที่ทำงานในสายงานบัญชีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในภาคสาธารณะ ในบริษัท ในภาครัฐ ไม่ว่าจะในฐานะ บัญชีวิชาชีพ หรือในฐานะองค์กรวิชาชีพ ให้ช่วยกันผลักดันให้เกิดความยั่งยืน และช่วยกันป้องกันต้นทุนที่อาจจะเกิดจากความไม่สอดคล้องของกฎเกณฑ์ ผมอยากจะขอเน้นย้ำประเด็นสำคัญ 2 ประการ ประการแรกโลกใบนี้ต้องการข้อมูลความยั่งยืนที่มีความคุณภาพสูง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องดำเนินการดังนี้ฮะ เราจำเป็นจะต้องสนับสนุนแนวคิดการสร้างกรอบพื้นฐานลงทุนให้ในการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนที่มีความครอบคลุมและให้ความสำคัญกับนักลงทุน อาณัติของ ISSB ค่ะ กำหนดให้เราพัฒนากระบวนการจัดทำมาตรฐานเชิงเทคนิคเมื่อทุกเมื่อที่เป็นไปได้ เราจำเป็นจะต้องร่วมมือกับผู้กำหนดนโยบาย และผู้กำกับดูแลกฎเกณฑ์ เพื่อให้แต่ละประเทศสามารถที่จะสร้างมาตรฐานในการดำเนินการให้สอดคล้องกับ ISSB และเราจำเป็นจะต้องสร้างกระบวนการและคุณภาพในการรายงานความยั่งยืนภาคบังคับ เราจะต้องทำให้ลูกค้าที่เราตรวจสอบข้อมูลด้านการเงินดำเนินกระบวนการตรวจสอบความยั่งยืนเพิ่มเติมและเราจะต้องแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของความเชื่อมโยงกัน ระหว่างมาตรฐานการรายงานข้อมูลและการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง งานสำคัญที่เป็นประการที่ 2 ของเราก็คือการทำให้วิชาชีพบัญชีของเรานะในฐานะที่เราเป็นศูนย์กลางของการดูแลข้อมูลและการตัดสินใจของภาคธุรกิจ พวกเราสามารถใช้ทักษะและความชำนาญ ในการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเงินและข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทางการเงินเข้าด้วยกัน เมื่อผนวกเข้ากับเครือข่ายของนักบัญชีทั่วโลกของเราแล้ว อาณัติเรื่องการรักษาผลประโยชน์ของภาคสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพ การตัดสินใจทักษะความชำนาญและการกำกับดูแลกฎเกณฑ์ ทั้งหมดนี้ทำให้พวกเราในฐานะนักบัญชีวิชาชีพมีความเหมาะสมที่สุดในการจะนำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครั้งนี้ซึ่งหากพิจารณาแล้วคงไม่มีวิชาชีพใดที่เหมาะสมในการดำเนินการครั้งนี้มากกว่าวิชาชีพของเราและท้ายที่สุดในฐานะนักบัญชีฮะ พวกเราสามารถทำงานการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนเชิงรุกในการทำงานในแต่ละวันได้ ประการแรกครับ โดยการที่เราจะสามารถทำงานเชิงรุกในรายงานผลกระทบเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศในรายงานทางการเงินตามที่มาตรฐานการจัดทำรายงานทางการเงินและแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศที่กำหนดไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็การที่สองในการบูรณาการการรายงานข้อมูลทางการเงินและข้อมูลความยั่งยืนและช่วยสร้างมุมมองเชิงบูรณาการให้กับภาคธุรกิจ ในการเชื่อมโยงการทำงานด้านการเงินและด้านความยั่งยืนเข้าด้วยกันด้วยการดำเนินการทั้งหมดนี้จะทำให้พวกเราสามารถพัฒนาจะทำให้เราสามารถพัฒนาการรายงานข้อมูลความยั่งยืนอย่างมีประสิทธิภาพได้ในอนาคตและท้ายที่สุดเราจำเป็นจะต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจภายในประเทศในการจัดทำนโยบายอย่างชาญฉลาดให้เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่นักบัญชีวิชาชีพจะต้องร่วมมือกันเพื่อจะนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นระบบการรายงานข้อมูลความยั่งยืนที่มีนั้นและเป็นหนึ่งเดียวกัน ในระดับสากลการมีระบบเช่นนี้ช่วยให้เกิดการรายงานข้อมูลและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีคุณภาพสูง และมันจะสามารถที่จะช่วยให้บริษัทสามารถที่จะวัดและสร้างความก้าวหน้าของเป้าหมายได้อย่างสอดคล้องการเปรียบเทียบกันได้และเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจ การวัดความก้าวหน้าและการรายงานข้อมูลนี้จะทำให้บริษัทมีความยั่งยืนมากขึ้นจะสามารถสร้างคุณค่าได้ในระยะยาวให้กับทั้งนักลงทุนและสังคมโดยรวม การสร้างระบบสากลเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันความไม่สอดคล้องกันของกฎเกณฑ์ต่างๆทั้งภาคธุรกิจและนักลงทุนต่างต้องการการแข่งขันที่เป็นธรรมในทุกฝ่ายระบบสากลที่มีความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นจะช่วยลดความซับซ้อนความสับสนและต้นทุนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และยิ่งนักลงทุนให้ความสำคัญมากเท่าไหร่กับการพิจารณาด้านประเด็นด้านความยั่งยืนในการตัดสินใจในการลงทุน บริษัทที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนที่มีคุณภาพสูง จะยิ่งมีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นมากเท่านั้น จะยิ่งเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนั่นก็คือการที่รายงานข้อมูลและการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกลายเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของอาชีพนักบัญชีในอนาคต ความยั่งยืนจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการของงานที่เรากำลังทำอยู่ นำมาซึ่งแง่มุมและคุณค่าใหม่ที่เราสามารถจะส่งมอบให้กับผู้อื่นผ่านอาชีพนักบัญชีและยิ่ง จะทำให้อาชีพนักบัญชีของเรามีคุณค่าและน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงในงานที่เราทำในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจจะต้องใช้เวลานาน แต่เราจำเป็นจะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ขึ้นสังคมต้องการเราที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วเราสามารถที่จะช่วยกันสร้างความยั่งยืนให้กับสร้างคุณค่าระยะยาวให้กับนักลงทุนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและสังคมโดยรวม ผมขอจบการนำเสนอของผมด้วยการเน้นย้ำว่ามันไม่มีอะไรที่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ในการที่จะเป็นนักบัญชีวิชาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเราต้องร่วมมือกัน ผมขอสนับสนุนให้ทุกท่านร่วมมือกันสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ